หุ้นไทยวันนี้ก็ยังทรงๆนะครับ เขียวๆแดงๆสลับกันไปสลับกันมานะครับ ยังไงก็ลองวางแผนการลงทุนกันให้ดี ช่วงนี้ครับ Stock of the Day เราชวนนักวิเคราะห์มาพูดคุยกัน เดี๋ยวคุยกันทั้งพื้นฐานแล้วก็เทคนิคประกอบกันไปเลย เพราะว่าวันนี้อยู่กับคุณวทัญ จิตต์สมนึกนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์กลยุทธ์ของบล.พายนะครับสวัสดีครับ ครับเปิดไมค์ให้ผมนิดหนึ่งหรือว่าทีมงานเรายังไม่ได้เปิดเสียงหรือเปล่า
เอ๊ะเปิดเข้าไหมครับเสียงเข้าไหมครับ
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ววันนี้เห็นหยิบตัว
ครับผม
SCB มาบางคนบอกว่าช่วงปลายปีแบบนี้เนี่ยจะเป็นจังหวะดีเหรอแบงก์เขาไปเล่นต้นปีลุ้นปันผลเนี่ยไม่ใช่หรือแต่เราหยิบ
ใช่
SCB มาต้องมีเหตุผลแน่นอนเพราะอะไรครับ
คือผมมองว่า จุดเด่นของ กลุ่มแบงค์นะครับพี่บอยวันนี้แล้วก็ท่านผู้ชมเดี๋ยวฝากจอขึ้นหน่อยก็ได้ครับ
โอเค
ที่ ได้ไหมครับผมแชร์จอเรียบร้อยแล้ว นะครับวันนี้จุดเด่นของแบงค์จริงๆอะครับผมว่า ในแง่ของ กำไรเนี่ยมันอาจจะไม่ได้โตอะไรเยอะนะครับพี่บอยแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับแต่ผมว่า
ครับ
ประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของเงินปันผล
อืม
นะครับ เงินปันผลของกลุ่มแบงก์วันนี้นะครับถ้าเกิดวันนี้ที่ผมหยิบ SCB มาเนี่ยเพราะว่า
ครับ
ในแง่ของ dividend yield เนี่ยเขาสูงสุดเลยในกลุ่มแบงก์นะครับซึ่งถ้าเกิดมาดูเนี่ย
ใช่
มันเฉลี่ยประมาณ9ประมาณ8 8 8.5% แล้วกันนะครับท่านผู้ชมประมาณ 8.5% สำหรับในแง่ของ
อืม อืม
อัตราเงินปันผล
ครับ
ซึ่งระดับนี้ถือว่าโอเคนะครับถือว่าสูงค่อนข้างดีคือปกติแล้วเนี่ย เอาอย่างนี้ก่อนทำไมถามว่าทำไมเหตุผลผมถึงเลือก SCB เพราะว่า ผมมองว่าช่วงนี้ตลาดมันจะเริ่มไม่ค่อยมีข่าวอะไรใหม่ๆครับพี่บอยเพราะว่า อเมริกาก็กำลัง shutdown อยู่ใช่ไหมครับแล้วเขาก็ไปเล่นกันแค่
อืม
tech company ในสหรัฐซึ่งบ้านเราก็
ไม่ค่อยมี
อาจจะไม่ได้มี
อืม
เอี่ยวอะไรเขาเท่าไหร่
มีแล้วสอยร่วงไปตัวหนึ่งแล้วเมื่อวัน ศุกร์ที่แล้ว
ถูกสอยไปแล้วนะครับถูกสอยเรียบร้อยไปแล้วใช่ไหมครับมันก็เลยคาดการณ์ว่าแล้วถ้าเกิดเงินที่ไหลออกจากเดลต้าเนี่ยคำถามคือเฮ้ยแล้วเงินมันจะไหลไปไหนวะเพราะว่าเดลต้าถูกสอยใช่ไหมครับผมก็พยายามนั่งคิดอยู่
<chuckles> ครับ อืม อืม ครับ
ก็เลยคิดว่ากลุ่มแบงก์มันมีความน่าสนใจอยู่อาจ
อืม
จะได้เม็ดเงินบางส่วนจากเดลต้ามาบ้างก็ได้เพราะว่าเป็นหุ้นขนาดใหญ่นะครับ
ครับ
แล้วจุดเด่นก็คืออย่างที่บอกคือเรื่องเงินปันผลส่วนกำไรแหละกำไรเป็นยังไง กำไรไม่ได้โตอะไรมากมายอันนี้คือแฟกต์ที่ยอมรับที่ต้องยอมรับนะเพราะว่า
ฮะ
กำไรปีนี้เราประเมินว่าอาจจะติดลบนิดหน่อยแต่มันไม่ได้ติดลบเยอะครับพี่บอยมันติดลบแค่นิดเดียว 2% ไม่ได้ลบเยอะแต่ 2% ปีหน้าก็อาจจะกลับมาโตได้นิดนึงประมาณเกือบๆสัก
อืม อืมครับ
3% ด้วยกัน
ครับ
นะครับ แต่มันไม่ได้แย่ไงคือมันไม่ได้กำไรแบบลบ10ลบ20อะไรเงี้ยมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในแง่ของ มูลค่าหุ้นเนี่ยวันนี้มันไม่แพงวันนี้ SCB เทรดประมาณ 0.9 book value ค่อนข้างโอเคนะครับอยู่ในจุดที่ยัง
ครับ
เรียกว่าต่ำ book อยู่
อืม
นะครับส่วนถามว่าทำไม ต้องเอาตรงนี้เลยคือผมแค่มองว่า มันเป็นหุ้นที่เหมาะกับการลงทุนระยะยาวขึ้นไปครับพี่บอยซื้อแล้วเอาปันผลไป
ครับ อือฮึ
นะครับเพราะเดี๋ยวประมาณ เมษาเดี๋ยวก็จ่ายปันผลอีกรอบหนึ่งซึ่งเมษาเนี่ยจะ
อืม
X ใหญ่ด้วย X แบบน่าจะประมาณ
ครับ
คือปกติเขา X ทั้งปีเนี่ย ถ้า X ทั้งปีนะครับตัว DPS อยู่มา10 11 บาทต่อหุ้นเขาเพิ่ง X ไปเนี่ยประมาณ น่าจะประมาณ2บาทเพราะฉะนั้นรอบเมษาเนี่ยเขาน่าจะเหลือ X อีกประมาณสัก8บาทด้วยกันเยอะนะครับ
อืม
8บาทต่อหุ้น คิดกลับมาเป็น dividend yield นี่ก็น่าจะมีสัก 6-7% ด้วยกันเพราะว่าเขา
ครับ
X ไปแล้วรอบนึง
ครับ
นะครับ ผมก็เลยมองว่าค่อนข้างน่าสนใจส่วนกำไรไตรมาส3ที่เราคาดการณ์ล่ะเป็นยังไงบ้าง ก็ไม่ได้แย่นะครับเราเห็นแล้วว่ากำไรของ SCB เนี่ยนะครับ โอเคแหละรายได้ดอกเบี้ยอาจจะไม่ได้ดีมากอาจจะติดลบประมาณ 10%
ครับ
นะครับ แต่ถ้าไปดูรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเนี่ย non interest income เนี่ยนะครับโตดีนะครับประมาณเกือบๆ 27% ด้วยกัน
อืม
นะครับ ก็เลย ทำให้ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตัวกำไรสุทธิอะครับหรือว่า bottom line เนี่ย
ครับ
อยู่ประมาณ 11,000 ซึ่งก็โตประมาณ 5% ก็โอเคนะในภาวะที่
อะฮะ อะฮะ อืมๆ
เศรษฐกิจไทยก็ โตสัก 2% ประมาณนี้ นะครับแต่ SCB เนี่ยทำกำไรเติบโตได้
ครับ
5% ราคาหุ้นก็ไม่แพง แถมคาดหวังปันผลได้ระดับประมาณ 8-9% เนี่ยผมว่าอย่างน้อยที่ผมได้คุยกับนักวิเคราะห์เนี่ยระดับ
อืม
8-9% เนี่ย น่าจะได้แน่ๆประมาณ 2-3 ปี 2-3 ปีขั้นต่ำนะครับซึ่งมันดีกว่าฝากแบงค์แน่นอนพี่บอยถูกไหมครับฝากแบงค์คุณได้
ครับ นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
1% แต่ถ้าเกิดคุณซื้อ SCB ได้ตั้ง 9% เยอะมากนะครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดไปดูราคาหุ้นนะครับที่ผ่านมาเดี๋ยวขอจอขึ้นหน่อยครับทีมงาน
อามาแล้วมาแล้ว
ถ้าเราดูราคาหุ้น SCB เนี่ย มันแทบไม่ลงเลยนะ
นั่นน่ะสิ
เนี่ย มันก็จะนิ่งๆอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆอยู่แถวๆเนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับ
แล้วกลับกันบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันได้ปันผลมาแล้วฉันต้องเสียวว่าราคาหุ้นมันจะลงแล้วขาดทุน Capital Loss นะ
หลายคนกังวลประเด็นนี้แต่เชื่อไหมครับว่า
อืม
ทุกๆครั้งที่แบงค์ขึ้น XD
อืม
สุดท้ายราคาหุ้นขึ้นไปปิดแก็บหมด
นั่นน่ะสิ
นี่จริงๆดูตรงนี้รอบหนึ่ง
ใช่มันเคลียร์ได้ทุกรอบเลยนะ
ทุกรอบครับทุกรอบ
อืม
ดูตรงนี้เห็นไหมครับนี่ไงเปิดแก็บแจกปันผลนี่เห็นไหมครับ
อาใช่
กระโดดลงมาปังเห็นไหมแต่สุดท้ายทนถือหน่อย สุดท้ายขึ้นมาปิด
ก็คือถือข้ามปีเนี่ยรอดรอดหมด
เห็นไหมครับ ก็ ถือหน่อยคือก็ถือหน่อยก็ต้องเงินนิ่งๆนะไม่ได้บอกเก็งกำไรนะเอาบอกงี้ก่อนไม่บอกเก็งกำไร
<chuckles> โอเค
มาดูอีกรอบหนึ่งบ้าง
ครับ
รอบนี้ครับเห็นไหมครับ เมษานี่เห็นปะเขาจะ X เมษาใช่ไหมเนี่ยเมษา
อือฮึ
เขา X รอบหนึ่งเห็นไหมครับ ก็ขึ้นมาปิดอยู่ดี
ครับ
ทิสโก้ก็เหมือนกันทิสโก้ก็คล้ายๆกันเห็นไหมครับอันนี้ลมเขา
อือฮึ
XD นี่คือ XD นะครับ
อืม
สุดท้ายก็ขึ้นกลับไป
อืม
เห็นไหมครับภาพของหุ้นปันผลมันเป็นอย่างเงี้ยพี่บอยคือราคาหุ้นจะ
ครับ
sideway ครับคือจะไม่ได้แบบ
ครับ
ไม่ได้หวือหวามากแต่คุณเอาง่ายๆนะ SCB ที่ผ่านมาเนี่ย outperform SET นะครับเนี่ยถ้าเกิดเราเอา SCB หารด้วย SET เนี่ย จริงๆราคาหุ้น
อืม
SCB นี่บางช่วงนี่คือดีกว่า
แข็งโป๊กเลย
SET เยอะเลยนะ
ใช่
อะไรนะครับ
แข็งกว่าเยอะเลยแล้วก็ยืนอยู่เหนือเส้น
เนี่ย
เส้นเขียวตลอดอะมีแดงอยู่นิดเดียวเอง
ใช่ ใช่ SCB นี่ถือว่า
อืม
outperform SET นะครับแล้วถ้าเกิดไปเทียบกับตัวอื่นนี่ถือว่าดีกว่าเยอะมากเลยนะถ้าเกิดเทียบกับ commerce ก็ได้
ครับ
เนี่ยเทียบกับ commerce นี่คือ outperform ตลอดนะครับเห็นไหมกราฟเป็นขาขึ้นคือดีกว่า
อะฮะ
นะครับ
เพราะฉะนั้น
ผมก็เลยมองว่าเฮ้ยมันเป็นหุ้นที่น่าสนใจนะ
อืม
นะครับ
ถ้าอยากได้หุ้นแข็งกว่า SET ก็ SCB แล้วบางคนก็ถามครับว่าแบบเนี้ยแบงก์จริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกันหมดไหมจำเป็นต้องเลือกตัวไหนเป็นพิเศษไหมหรือว่าตัวไหนก็ได้เลย
ใช่ อ๋อก็อย่างที่บอกไงว่าเรามองที่เงินอัตราเงินปันผลนะครับตัว dividend yield อ่ะ
อืม
เนี่ย
ซึ่งอันนี้สูงกว่าชาวบ้าน
วันนี้ SCB ให้ สูงสุด
อืม
นะวันนี้
ครับ
Tisco ก็ยังน้อยกว่านะครับวันนี้ Tisco ถ้าเกิดเราดู Tisco อ่ะ
อะฮะ
Tisco ก็ Tisco ที่บอกปันผลดีๆวันนี้นะครับ วันนี้ก็ยังต่ำกว่า
อา
เนี่ย ใช่และอย่างนึง Tisco ตอนนี้ราคาหุ้นขึ้นมาเยอะด้วย
ครับ
เนี่ยวันนี้ขึ้นมาเยอะแล้ว ปันผลก็ยิ่งน้อยลง
อืม
แต่ SCB เนี่ยยังไม่ค่อยขึ้น
ฮะ
ก็ปันผลก็เลยยังโอเคอยู่
อืม
นะครับ
อืมอืม
นะครับ
ลองไปเลือกกันดูแต่ก็ต้องยอมแลกมาด้วย growth ที่อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรโตตามเศรษฐกิจแหละ
ใช่ growth ไม่ได้เด่นแน่นอน
อืม
growth ไม่เด่นแต่ถ้าเกิดวันนึงเศรษฐกิจนั้นกลับมาอันนี้ถือเป็น
อืม
upside นะ
ครับ เมื่อไหร่เหรอฮะเมื่อไหร่จะกลับมาเศรษฐกิจเรา
ใช่ ครับผม
ถามยากไป เออ
<laughs> คือ ก็เอางี้กันก็ดูมีความหวังแล้วกันครับเราก็เห็นครม.อาจจะเริ่ม
ครับ อืม
กระตุ้นเศรษฐกิจนะเริ่มมี เรียกว่าช็อปอะไรนะคนละครึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะตั้ง
อืม
AMC เข้ามาเพื่อแก้หนี้ซึ่งนี่โอเคนะ AMC ก็คือตอบโจทย์หนี้เลยเพราะว่าใครที่เป็นหนี้อยู่ก็เดี๋ยวมาคุยกันหน่อยอะเดี๋ยว
ครับ ครับ
ลดต้นลดดอกกันหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งก็น่าจะทำให้สภาพคล่องใน
อืม
เศรษฐกิจมันในระบบเศรษฐกิจมันดีขึ้นซึ่งก็น่าจะทำให้การบริโภคมันดีขึ้นเศรษฐกิจก็ ควรจะดีขึ้นนะครับแต่จริงๆเศรษฐกิจไทยถ้าเกิดเอาแบบดีจริงๆเนี่ย
ครับ
วันนี้มันต้องเกิดการปฏิรูปครั้งใหญ่ครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยยังไม่ได้เห็นภาพตรงนั้นเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรต่อให้เศรษฐกิจไทยจะไม่ได้ดีมากแต่อย่างน้อยเนี่ยนะครับเราก็คาดหวังได้ว่ากำไรแบงก์จะไม่ได้ผันผวนมากมันก็จะเลี้ยงตัวอยู่ประมาณนี้ครับ
อืม ครับ
40,000 กว่าล้านถ้าเกิดเป็น SCB อ่ะ 40,000 กว่าล้าน 40,000 กว่าล้านและไตรมาสที่ผ่านมาไตรมาส 2นี่ต้องบอกตรงว่ากำไรเซอร์ไพรส์ตลาดเหมือนกันนะ SCB ก็เดี๋ยวรอดูว่า
อือฮึ
ไตรมาส 3เนี่ยเราคาดการณ์ไว้ประมาณ 11,000 สุดท้ายจะออกมาดีกว่าที่ เราคาดการณ์หรือเปล่าถ้าเกิดดีกว่าที่เราคาดการณ์เนี่ยก็น่าจะ sentiment ในราคาหุ้นก็น่าจะดีขึ้นด้วยนะครับ
ครับ ถ้าเป็นเชิงกลยุทธ์ล่ะครับเราแนะนำเข้าลงทุนยังไงบ้างดูกราฟประกอบก็ได้
ก็จริงๆราคานี้ก็ผมว่ารับได้ไม้หนึ่งสำหรับ SCB นะครับแล้วก็ผมมองแนวรับแถวๆนี้นะครับ125น่าจะไม่หลุดหรอกเนี่ยน่าจะอยู่ในกรอบนี้แหละครับสำหรับ SCB ตรงนี้ซื้อเอาไม้หนึ่งนะครับแล้วก็เนี่ยราคาหุ้นอยู่ในกรอบนี้แหละนะ
อืม
SCB
ครับ
ตรงนี้ซื้อไม้หนึ่งแล้วก็ ถ้าลงมา125ซื้อเพิ่ม
อืม
ถ้าหลุดยิ่งเอานะยิ่งหลุดยิ่งเอานะเพราะไม่กลัวเลยเพราะปันผลดี
อะฮะ
ถ้ายิ่งหลุดนะแต่กลัวอย่างเดียวกลัวมันไม่ลงเลยเนี่ยประเด็น
<chuckles>
นะครับ
เพราะฉะนั้นเป็นหุ้นถือยาวๆอยู่แล้วก็
ก็ลองดูได้ SCB หุ้นถือยาวครับหุ้นถือยาว
อาจจะไม่ต้องเกี่ยงราคามากมันไม่ได้ต่างกันมากประมาณนั้น
ใช่ใช่ไม่ต้องเกี่ยงมากเพราะว่าต่อให้125กับราคานี้ก็ต่างกันแค่ประมาณ3บาทปันผลก็
ใช่
ไม่ได้ต่างกันเยอะหรอกต่างกันแค่ประมาณสักเปอร์เซ็นต์2%ไม่ได้มีผลขนาดนั้น
อืม อืม
จริงจริงแค่นี้ผมก็
ครับ
happy นะครับท่านผู้ชม ขอแค่ปันผลปีละ 10% ราคาหุ้นไม่ต้องลงอ่ะแค่นี้ผม happy แล้วนะ
ใช่ๆ
ดีกว่าไปซื้อหุ้นตัวอื่นๆอีกดีกว่าไปซื้อหุ้นซิ่งหุ้นแบบโอ้ยอะไรแบบอย่างนั้นอีกเอาแบบเนี้ย
อืม เออ
รวยนิ่มๆไปเรื่อยๆ
อืม ซึ่งนักวิเคราะห์บอกว่า2-3ปีนี้การันตีได้แถวๆนี้พอเห็น
ได้แน่นอนปันผลตรงเนี้ย
ได้ อืม
8-9% ตรงเนี้ยได้แน่นอนขึ้นกับราคาหุ้นแต่ไอตัว
อืม อืม
dividend per share ครับตรงเนี้ย ได้แน่นอนแถวเนี้ย10เนี่ยคาดการณ์ไปยังปี27ก็ยังอยู่ประมาณนี้11บาทต่อหุ้น
โอเค ครับ
ก็ยังสบาย
มีความเสี่ยงอะไรไหมหุ้นแบงก์เมืองไทย
ความเสี่ยงอย่างเดียวก็เศรษฐกิจถ้าสินเชื่อดัน ผิดจากคาดอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงแล้วกัน
ครับ
นะครับแต่สินเชื่อวันนี้เองเนี่ยเขามีสินเชื่อในมือก็ในระดับหนึ่งอะครับพี่บอยแต่ที่ผ่านมา
อืม อืม
สินเชื่อมันก็นิ่งๆอะครับโตบ้างไม่โตบ้างก็ขออย่างเดียวขออย่าให้ สินเชื่อมันถดแรงหรือ 2ก็คือว่าเราเห็นการตั้งสำรองที่สูงขึ้นซึ่งอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงของแบงก์
ครับ อืม
แต่หลังๆมาแบงก์เองถือว่ามีความเก่งนะครับเขาบริหารก้อนนี้ได้ดีมากนะครับตัว รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเนี่ยบริหารได้ดีมากเราจะเห็นนะครับ
อะฮะ อืม อืม
จากประมาณหมื่นกว่าจากประมาณหมื่นล้านขึ้นมาเป็น 13,000 12,000 ก็บริหารได้ดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
มันเลยมาออฟเซ็ตกับตรงนี้มันเลยมาชดเชยกับ ไอ้ตรงนี้ที่มันลดลงได้นะครับส่วนดอกเบี้ยขาลงไม่ต้องกลัวนะครับที่ผ่านมา
อืม เก่ง
ไม่มีผลกับกำไรเลย
เขาบริหารเก่งอืม
ครับผม
แบบนี้ แปลว่าเรามองตลาด หุ้นไทยอาจจะไม่ค่อยไปไหนหรือเปล่าก็เลยหยิบตัวที่เป็นปันผลมาคุยกันพวกตัวเก็งกำไรมันอาจจะลำบากแล้วหรือเปล่า
ใช่ผมมองว่า ตลาดหุ้นไทยจากนี้จนถึงช่วงปลายปีอาจจะไม่ได้เคลื่อนไหวได้ไกลมากเพราะว่า ตลาดเองก็ถือว่าซึมซับข่าวดีไปเยอะแล้วข่าวดีเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
ข่าวดีเรื่องของ ดอกเบี้ยที่ลงของเฟดเองก็ดีหรือของบ้านเราเองก็ดีก็เหมือนรับข่าวไปค่อนข้างเยอะแล้ว
ครับ อืม
ก็เว้นแต่ว่าครึ่งปีหลังการท่องเที่ยวไทยนั้นเยอะกว่าที่ตลาดคาดการไว้อาจจะได้เห็นแรง กระตุกในกลุ่มท่องเที่ยวอีกรอบนึงก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดพิจารณาจากข้อมูลนะวันนี้
ฮะ
ผมว่าจากนี้หุ้นไทยก็คงออกแนวแบบไซด์เวย์ครับเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบคงไม่ได้แบบ ไม่ได้ขึ้นแรงละ นะครับ
ครับ มองกรอบไว้ประมาณไหนเหรอครับ
จริงๆตลาดหุ้นไทยอะผมคิดว่าข้างล่างก็อยู่ประมาณ 1,260 น่าจะรับอยู่นะครับ 1,260 ไม่น่าจะต่ำไปกว่าตรงนี้แต่ข้างบนเนี่ยผมก็มองแถวประมาณสัก 1,330 1,340 เนี่ยคงคือน่าจะได้แค่ประมาณนี้ครับคงไม่ได้
อืม
กรอบคงไม่ได้กว้างไปกว่านี้เว้นแต่ว่าจะเห็นการปรับประมาณการกำไรขึ้นอันนี้เดี๋ยวค่อยมาว่าอีกรอบนึง
อ่าฮะ
แต่วันนี้ยังไม่ได้เห็นการปรับประมาณการกำไรนะครับ
คงไม่แย่ถึงขนาดลงไปเทรดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยเนาะ
ไม่น่านะครับเพราะว่ามันยังมีมัน คือตลาดมันยังมีประเด็นหนุนอยู่ครับคือหมายถึงว่าปัจจัยที่ประคับประคองไว้เช่นเรื่องมาตรการกระตุ้นเรื่อง
เออ โอเค
การลดดอกเบี้ยอะไรพวกนี้ครับมันยังเป็นประเด็นที่ทำให้ตลาดมันน่าจะประคองตัวได้ผมไม่คิดว่าตลาดจะหลุดเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ
ครับ งั้นอีกนิดนึงก็แล้วกันเผื่อใครอยากรักการเก็งกำไรช่วงนี้ยังพอมี ได้ไหมเก็งกำไรไหวไหมตอนนี้
เก็งกำไรจริงๆเก็งกำไรอาจจะไปดูพวก commerce ครับเพราะว่าผมมองว่า เขาน่าจะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์ที่สุดแล้วจากมาตรการกระตุ้นของ
อืม
ทางภาครัฐและราคาหุ้นมันยังดู
ไม่ได้ตอบรับเยอะ
ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่อะครับผมว่า
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งปลายปีเนี่ยตลาดน่าจะกลับมาเล่นพวกกลุ่มนี้เพราะว่ามันได้ประโยชน์จากเรื่องของ sentiment เรื่องของการบริโภคที่จะกลับมาในช่วง quarter 4ด้วยก็ลองดู
ครับ
commerce CPALL CPAXT นะครับ
อืม ไม่ได้กังวลตลาดต่างประเทศปรับฐานอะไรแรงๆถูกไหมครับเขาขึ้นกันมาเยอะเขาปรับฐานแรงเนี่ยเราจะโดนกับเขาด้วยไหม
ผมไม่ค่อยกังวลกับต่างประเทศนะเพราะว่าผมคิดว่า คือมันมี unknown factor อันเนี้ยที่เราไม่ค่อยมั่นใจก็คือคุณทรัมป์นั่นเอง
เออครับ
อันนี้ตอบยากว่าจะมาไปเมื่อไหร่
อืม
แต่ผมคิดว่าวันนี้ตลาดต่างประเทศกำลังให้น้ำหนักกับเรื่องของ AI ครับแล้ว คนกำลังมองว่ามันยังเป็น megatrend อยู่ซึ่งถ้าเกิดว่ากำไรไตรมาส
ครับ
3ที่กำลังจะประกาศเนี้ย ถ้ากำไรมันยังดีอยู่อะครับหุ้นมันก็น่าจะโอเค
อืม
ซึ่งก็ไม่น่าผิดซึ่งก็ไม่น่ามีอะไรที่ทำให้กำไรเขาไม่ดีนะเพราะว่าผมเห็นยอดผลิตเซมิคอนดักเตอร์ของ
ครับ
TSMC เองเนี่ยยังเติบโตได้ค่อนข้างดีอยู่
อืม
นะครับ
โอเค
กลุ่ม tech ในอเมริกาก็กำไรก็น่าจะโอเคนะน่าจะยังไม่ได้แย่ช่วงนี้
ครับ ครับ
ก็เลยคิดว่า ตลาดต่างประเทศไม่น่ามีอะไรกังวลโอเคหลายคนอาจจะบอกว่ามันขึ้นมาเยอะ แต่ผมคิดว่าคนเขาจ่ายราคานี้กับอนาคตที่เขามองว่ามันน่าจะเติบโตได้ต่อผมก็เลยไม่ได้คิดว่าตลาดหุ้นต่างประเทศจะต้องปรับฐานเร็วๆนี้เว้นแต่อย่างเดียวเว้นแต่ว่ากำไรไตรมาส
อืม
3ปรากฏมา ประกาศมาแล้วแบบเฮ้
ครับ
ยโหอะไรเงี้ยอันนี้หุ้นอาจจะลงได้
ครับ
นะครับ
วันศุกร์ในหุ้นไทยลงเพราะเดลต้าแต่วันนี้จริงๆดัชนีติดลบแต่เดลต้านี่บวก5บาทแล้วนะครับแปลว่าตัวอื่นก็เริ่มแผ่วแล้วไหมหรือว่ายังไง
ก็เหมือนตัวอื่นก็เข้าใจว่าตัวอื่นน่าจะโดนแรงกดดันจากตัวอื่นนะครับถ้าดูจากข้อมูลนะเพราะเดลต้าวันนี้
อืม
ถ้าดูจากจอตรงนี้บวกประมาณ 5% เลยนะ
ครับใช่
ก็มีผลต่อดัชนีประมาณ5จุดด้วยกัน
อืม
เนี่ยมันวันนี้มันถูกกราฟกดอะครับกราฟ AOT การบินไทยพวกเนี้ยครับเนี่ยประปรายว่ากันไปอันนี้คือตัวที่กดดัน
อืม อืม โอเค
นะครับ
แต่ก็1,260มองว่ายังน่าจะเป็นแนวรับที่แข็งแรงอยู่
น่าจะรับอยู่ครับไม่น่าจะแย่ไปกว่านี้ยังมีลุ้นเรื่องมาตรการกระตุ้นครับ
โอเค ได้
ที่อาจจะเห็นเป็นซีรีส์ออกมานะครับ
โอเคครับวันนี้ถ้าใครอยาก safe ๆหน่อยก็เลือกหุ้นในกลุ่มแบงก์และอาจจะโฟกัสไปที่ SCB
ใช่แบงค์ครับ
อย่างที่คุณวทัญบอกนะครับได้เลยวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ